สวัสดีเด้อพี่น้องมาไปสู่คู่สู่คนที่รักฮักแพงกันนะครับ พบพ้อกับหนุ่มเบากาดก้องแดนภูไทคนโก้สุริโยบันทานะครับ มีแต่สิโก้ไปนาหาเงินใส่อยู่ซุมือครับผม มือนี่ รถรู้สึกว่ารถจะจมนะครับเนี่ยครับพี่น้อง อยู่ที่ประมาณจักเครื่องล้อนี่นะครับ ก็เลยทำการสิมา นั่นออกเลยครับ ทำการ ดึงออกเนาะเอาดินออกพี่น้อง สุขุสุคน เพราะว่าเบิ่งสถานการณ์แล้วคือสีบ่ไหวครับ ก็เลยล่ะพี่น้องเอ้ยได้มาจังซี่ล่ะ มาเอาดินออกนะครับ มัน เกิดที่ว่าไอ้นั่นครับ มันดินไอ้ ดินมันไอ้นั่นครับไอ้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  มันไอ้ ตัวดำนะครับตัวดำมันหัวครับก็เลยได้มาอัน ยกดินออกนะพี่น้องเนาะตัวดำมันหัว ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาเบิ่งมารับชมกันนะครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะพี่น้องป้องไปสุขุสุคน ที่รักแพงนะครับ เออตอนตอนนี้มันมันแนมบ่ค่อยเห็นบันไดนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันจะ เลิกไปนะครับ เอาท่านี้เลยพี่น้องเนาะเอาท่านี้เลยครับ ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อทุกคนครับ ขอขอบคุณคุณที่มารับชมรับเบิ่งรับฟังกันเด้อครับพี่น้องบางไปสุขุสุคนที่รักแพงนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ โอ้ยแนมบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย แนมบ่เห็นแนมบ่เห็น คลิปนี้อำลาพี่น้องไปสู่คู่สู่คนที่รักแพงขอขอบคุณคุณหลายที่มาเบิ่งรับชมครับสวัสดีครับ